ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงนี้วางแผนการเงินดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ดาวการเงินคุณจะย้ายเข้าไปอยู่ในจุดที่เขาไม่ค่อยถูกอกถูกใจเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละท่านมีโอกาสที่จะเผชิญกับสถานการณ์การเงินที่มีความติดขัดหรือว่าไม่ได้ดั่งใจเนาะหรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาและทำให้เรารู้สึกว่าการเงินของเรามันค่อนข้างเปราะบางนะคะ ใครที่ทำงานออนไลน์หรือเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นงานที่ได้เงินมาในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีเลยนะ เพราะว่าการเงินของเราโดยปกติมันจะไม่ค่อยคงที่อยู่แล้วเนาะยิ่งพอดาวเข้าไปอยู่ในจุดที่อ่อนกำลังด้วยก็อาจจะส่งผลกับเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะยังไงก็สำรองเงินไว้ดีๆแล้วกันในช่วงที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะจริงๆก็เป็นเวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอปลายปลายเดือนตุลาดาวอาทิตย์ก็จะย้ายตำแหน่งแล้วนะคะก็อาจจะทำให้พลังงานดีขึ้นแต่ว่าในหนึ่งเดือนนี้ก็จะอยู่ประมาณปลายปลายกันยายนนี้นะคะหรือว่ายี่สิบสามกันยายนนี้ยาวจนถึงปลายปลายตุลาคมนะคะที่อาจจะเป็นช่วงที่เฝ้าระวังเนาะใครที่ทำงานประจำอยู่ก็ระมัดระวังในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะคะที่อาจจะอยู่ดีโผล่เข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะยังไงก็วางแผนการเงินดีๆแล้วกันนะคะ